CX-3 สมรรถนะรถยุโรปในราคารถญี่ปุ่น วิ่งเพียง 18,000 โลแท้ ไมล์น้อยที่สุดในตลาด แถมยังอยู่ในระยะวารันตีศูนย์กับมินิ SUV คันนี้ที่ไม่ควรพลาด Mazda 3 2.0S มาพร้อมสีไทเทเนียมแฟตหรูหราดูผู้ดีสุดๆเลยค่ะ โฉมนี้จะเป็นการปรับอุปกรณ์ออปชั่นซะมากกว่านะคะ ส่วนภายนอกก็ยังคงความสวยไว้เหมือนเดิม ทั้งไฟหน้าแบบ LED ไฟ Daytime Running Light ตัดหมอก LED ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟเลี้ยวกระจกข้าง ส่วนไฮไลท์สำคัญคือการติดตั้ง G Vectoring Control ซึ่งช่วยควบคุมแรงบิดของเครื่องยนต์ทำให้การเข้าโค้งดียิ่งขึ้นเลยค่ะ ในรุ่นรองท็อปนี้นะคะ ออปชันที่เขาเพิ่มอัพขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ Keyless Go ปุ่ม Start นะคะ จอ Heads Up Display มาตรวัดรอบเครื่องยนต์แบบอนาล็อก ระบบ Air Auto และ Cruise Control ค่ะ ส่วนออปชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ Mazda Connect 7 นิ้ว พร้อมระบบนำทาง Navigator Bluetooth ที่ได้ทั้งรับโทรศัพท์และฟังเพลงผ่านสมาร์ทโฟนของคุณนะคะ กล้องถอย และเพิ่มความสปอร์ตสุดเท่กับเบาะ bucket seat หุ้มหนังสลับผ้าคล้ายกับ Alcantara สปอร์ตลงตัวสุดๆเลยค่ะ มินิ SUV คันนี้ด้วยความที่เป็นแฮชนะคะ ขนของได้สบาย สามารถขับได้ทุกสภาพถนน ด้วยความสูงที่ยกขึ้นมาถึง 160 มิลลิเมตร ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ ค่ะ เครื่องยนต์ Skyactiv Direct Injection เครื่องเบนซิน 2.0 ลิตร 156 แรงม้า อัตราการประหยัดได้ถึง 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร สมรรถนะดีแถมยังประหยัดคุ้มมาก ๆ ค่ะ ถึงเวลาโชว์ของแล้ว ประวัติการดูแลรักษาจากเจ้าของเดิมไม่เคยขาดเลยค่ะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลย คันนี้มาพร้อมคู่มือการใช้กุญแจสำรอง Book Service รถเจ้าของลำดับเดียว ความคุ้มค่าทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 628,000 บาท เครดิตดีไม่ต้องดาวน์ค่ะ สนใจโทร 0875097878 หรือทักมาคุยที่ Line @admirecar นะคะ